สวัสดีครับ ชีวิตของพนักงานรักษาความปลอดภัย ต้องพร้อมที่จะพบกับเหตุการณ์ฉุกเฉินอยู่เสมอ ต้องนึกถึงความปลอดภัยของพนักงานและบริษัทตลอดเวลา บางครั้งจำเป็นต้องถามคนแปลกหน้าว่ามีธุระอะไร หรือมาธุระอะไร บุคคลผู้นั้นอาจจะอยู่ในเขตหวงห้าม และไม่ติดบัตรพนักงานนะครับ ถ้าคนแปลกหน้าคนนั้นเป็นชาวต่างชาตินะครับ บทบาทของรปภก็เหมือนเดิมล่ะครับ ต้องรีบไปหาเขาแล้วถามว่าคุณมีธุระอะไรที่นี่เหรอครับ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า What is your business here? อีกครั้งหนึ่งครับ What is your business here? What แปลว่าอะไรครับ Business คือธุระออกเสียงว่า business ครับ business แล้วก็คำว่า here H E R E แปลว่าที่นี่ What is your business here? ประโยคนี้นะครับจำเป็นจะต้องออกเสียงชัดๆนะครับ ชาวต่างชาติจะได้เข้าใจอย่างดีครับ What is พูดติดกันก็ได้ครับ What is จะกลายเป็น What is your business here? What is your business here? ถ้าเขาไม่สามารถตอบได้ หรือบอกเหตุผลที่ไม่สมควรรปภจะทำอย่างไร เอาเป็นว่าคราวหน้าเราจะคุยเรื่องนี้กันต่อ